จะเป็นยังไงเนาะหลังจากที่ทนายอนันต์ชัยนะคะไปยื่นเรื่อง กับบิ๊กเต่าแล้วนะคะก็คุณนัทบอกได้แต่ว่าก็อดใจรออีกไม่นานนะคะมันเป็นกระบวนการทางกฎหมายหลังจากที่พนักงานสอบสวนรับมาแล้วนะคะท่านก็มีอำนาจสืบสวนก็สืบสวนต่อไปนะสืบสวนแล้วเนี่ยนะคะจะได้ความว่ายังไงหรือพบหลักฐานอย่างไรก็จะได้ออกหมายจับต่อไปซึ่งกระบวนการขั้นตอนนี้ มันไม่ได้รอนานนักนะคะก็ขอให้รอนอนเต็มที่แล้วค่ะนอนเต็มที่แล้วค่ะก็ขอให้รอนะคะ <laughs> นะคะสัก ไม่น่าจะนานนะคะ ไม่เห็นจะอะไรมีอะไร ยกฟ้องอยู่ดีอ่ะก็เดี๋ยวรอดูค่ะ นะคะขี้ข้าพุทธวจนนะรอดูนะพุทโธโทรแบบโทรศัพท์นะอีตาพุทโธนี่เป็นขี้ข้านะคะ เป็นขี้ข้าสำนักพุทธวจนนะเข้ามาวุ่นวายอยู่ที่นี่อยู่เป็นประจำอ่ะก็เดี๋ยวรอดูค่ะได้พิสูจน์ความจริงกันนะคะเราไม่ได้สนใจหรอกค่ะว่าใครจะยกจะไม่ยกอะไรยังไงนะคะความจริงคือสิ่งที่เราต้องการ แล้วก็ทั้งหมดทุกวันนี้นะคะมันมีพยานหลักฐานที่เรียกว่าพยานนิติวิทยาศาสตร์ สวัสดีค่ะคุณก้าวสบายดีเนาะ คุณก้าวก็เป็นหนึ่งในจำเลยของพระคึกฤทธิ์นะคะเคยถูกฟ้องคุณก้าวนี่ก็เคยเป็นโยมอุปถาก นะคะวัดนาป่าพงเช้าถึงเย็นถึงเหมือนกัน เช้าถึงเย็นถึงในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงสีกาแบบอะไรที่เช้าถึงเย็นถึงนะ ครั้งที่แล้วก็แพ้มาแล้วไปเอาจากตรงไหนมาจ้าพุทโธครั้งที่แล้วก็แพ้มาแล้ว แล้วพระคึกฤทธิ์แพ้ชั้น18คดีพูดไหมจ้าพุทโธสำนักพุทธวจนลูกศิษย์ของพุทธวจนแพ้ชั้น18คดีเอาคำนี้กรอกใส่หูไปด้วยนะจ๊ะแพ้ชั้น18คดีจ้า วัดนาป่าพงทั้งพระทั้งโยมของวัดนาป่าพงฟ้องครูนัทแล้วแพ้ครูนัท18คดีจ้า ประกาศให้ทราบทั่วกันจ้าวัดนาป่าพงแพ้คดีครูนัท18คดีจ้า ฟ้องครูนัทกับพวกมา20คดีชนะ2คดีจ้ะ แพ้18คดีจ้า เดี๋ยวเรื่องราวของคดีความนะคะรออีกนิดนึงนะคะมีคนถูกหมายจับเข้าคุกเมื่อไหร่เดี๋ยวเล่าอย่างละเอียดให้ฟังเลยทันทีพร้อมแสดงพยานหลักฐานนะคะ อยากฟังเรื่องที่ดินที่พระแพ้เรื่องที่ดินเดี๋ยวก็เอาไว้รอก่อนนะคะมันยังเป็น รูปคดีเขาอยู่นะคะเอาไว้ก่อนนะคะ บอกได้แต่ว่าเรื่องที่ดินนะคะเรื่องที่ดินที่เรารู้กันในกระแสสื่อโซเชียลว่าพระคึกฤทธิ์มีการเอาที่ดินของโยมไปโอนใส่ชื่อตัวเองแล้วก็มีการไกล่เกลี่ยยอมความกันไปเรียบร้อยแล้วถอนฟ้องไปเรียบร้อยแล้วคดีเป็นอันยุติแล้วค่ะในส่วนของฉ้อโกงนะคะ ซึ่งเป็นความผิดต่อส่วนตัวแต่ถ้าพฤติกรรมมีอย่างนั้นจริงนะคะสามารถดำเนินคดีความผิดอาญาแผ่นดินได้ค่ะเพราะว่าอายุความเป็น10 ปีเลยค่ะ นะคะ คือการกระทำที่พระเจ้าอาวาส ไปเอาที่ดินใส่ชื่อตนเองนะคะเป็นความผิดตามมาตรา157ด้วยนะคะจะเป็น147หรือไม่เป็นเรื่องที่พนักงานสอบสวนเขาจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้มีมูลที่จะเป็นอาญาแผ่นดินได้นะคะครูนัทรู้เรื่องพยาบาลอ้อยไหมครับรู้ค่ะแต่ว่าครูนัทไม่สามารถเอาเรื่องส่วนตัวของคนอื่นมาเล่าได้ดังนั้นครูนัทไม่เล่าเรื่องนี้นะคะต้องรอถ้าหากว่าพยาบาลอ้อยเขาอยากจะรื้อฟื้นเดี๋ยวเขาออกมาเองแต่ถ้าเขาไม่อยากรื้อฟื้นเขาอยากอยู่ของเขาเงียบๆพวกเราไม่ควรไปกวนเขานะคะควรให้เกียรติกันนะคะ ก็เอาเป็นว่าเรามาเอากันตรงที่ไม่ใช่เรามาเอากันสิ เรามาพูดกันตรงที่มันมีเรื่องราวคาอยู่ตรงนี้ดีกว่านะคะทีนี้มันมีประเด็นพอดีครูนัทนะคะ พวกลูกศิษย์พุทธวจนขี้ข้าวพุทธวจนนะคะใจเย็นๆนะคะ calm down calm down calm down ใจร่มร่ม ขอ10 วัน ขอ10 วันนะคะไม่รวมเสาร์อาทิตย์และวันหยุดราชการขอวันทำการ10 วันค่ะ ขอ10 วันน่าจะมีอะไรที่ อัปเดตแล้วนะคะ คุณนัทต้องฟ้องเก่งอยู่แล้วค่ะเพราะทุกการฟ้องมันมีราคาที่คุณต้องจ่ายคุณนัทค่ะ ครูนัทเป็นคนธรรมดานะคะเป็นโยมนะคะเป็นชาวบ้าน มันไม่เหมือนพระฟ้องโยมนะจ๊ะมันไม่เหมือนกันจ้ะใครละเมิดมาก็ต้องถูกฟ้องนะคะ พอดีเมื่อเช้านะคะอียายคนนี้ชื่อ นีน่า นะ จิตติยานุกุลนะคะน่าจะนามสกุลภาษาอังกฤษอย่างนี้น่าจะอ่านมาอย่างนี้นะคะเขาก็ไปคอมเมนต์ที่ไหนไม่รู้ไปคอมเมนต์สกายปืนเที่ยงเลยนะบอกว่าอีนี่ตอบชัดๆหน่อยมึงเป็นเมียของไอ้ทนายกระดูกหักเหรอเป็นเมียน้อยพูดวันไหนทนายกระดูกหักเลยก็คือกำลังจะพูดคือตัวเองใช้ภาษาไทยนี่ยังแย่เลยนะคะ คือเขากำลังจะสื่อสารว่าครูนัทเนี่ยเป็นเมียน้อยทนายอนันต์ชัยเหรอ ถึงได้ออกมาพูดตลอดเลยนะ เขาก็เพื่อนเขาก็ไปเตือนว่าเราพวกเดียวกันลบได้ไหมเดี๋ยวพวกมันจะฟ้องเธอนะพวกคนกลุ่มนี้ใครด่าว่าไม่ได้กองทัพนี้ลบเถอะมันจะฟ้องนะถ้ามีคนส่งให้มันดูอ๋อไม่ทันละค่ะกูฟ้องแน่ค่ะนะคะกูรอเจาะตัวอยู่ค่ะเดี๋ยวกูเจาะตัวได้มึงโดนแน่ค่ะ อีไอนีน่านี่ก็บอกว่าเราอยากเจอกับไอ้ทนายกระดูกหักนี่จริงๆให้มันฟ้องมาขนาดบิ๊กโจ๊กยังไม่เอามันเลยมึงรู้ได้ยังไงมึงรู้อะไรดีคะ มึงไม่ได้รู้อะไรดีจริงเลยค่ะเพราะมันเป็นทนายที่โง่มากมันน่าจะเป็นทนายให้ควายขอบคุณนะที่เตือนเราพวกเดียวกันจริงๆคือมึงอยากเจอกูนะแล้วมึงอยากเจอทนายอนันต์ชัยนะแต่มึงเสือกไปคอมเมนต์สกายปืนเที่ยงแล้วกูส่งข้อความไปหามึงช่วยอ่านด้วยค่ะอีนีน่าค่ะอ่านด้วยค่ะกูบอกให้ค่ะถ้ามึงอยากรู้ว่ากูเป็นเมียพี่เปียกหรือเปล่านะกูเป็นเมียน้อยเขาหรือเปล่าไม่ยากค่ะมึงเอา base station โทรศัพท์กูเดี๋ยวกูไม่มึงไม่ต้องเอาละค่ะมึงมาเจอกูเลยค่ะเดี๋ยวกูตรวจให้มึงค่ะเดี๋ยวกูทำหนังสือไปขอตรวจ base station กูเองค่ะเบอร์โทรศัพท์กูนะคะที่กูใช้อยู่ในเครื่องนี้โทรเข้าโทรออกมีลงมีไลน์นะคะกูใช้โทรศัพท์ของ True Move ค่ะเดี๋ยวกูตรวจให้มึงเลยค่ะนะคะว่ามีไหมที่โทรศัพท์กูเนี่ยไปอยู่กับพี่เปียกอ่ะมีไหมนะคะบอกเลยค่ะว่ากูเจอพี่เปียกที่ไหนบ้าง กูเจอพี่เปียกที่กองทัพธรรมกูอยู่ที่กองทัพธรรมค่ำมืดดึกดื่นวันนั้นเป็นวันแผ่นดินไหวรถติดกูกลับไม่ได้ค่ะแล้วกูก็เลยไลฟ์ที่นั่นนั่นน่ะกูออกจากที่นั่นนะ5 ทุ่มค่ะ นะคะแล้วก็อยู่ที่มูลนิธิกองทัพธรรมนะคะไม่ได้ไปอยู่ที่บ้านเขานะคะกูอยู่ที่มูลนิธินะคะนอกจากนั้นเจอที่ไหนเจอที่วัดค่ะนะคะที่ไปงานไปไหว้พระต่างๆของพระเถระที่ท่านเชิญมานะคะมีวัดโมลีเป็นต้นนะแล้วก็ที่ไหนอีกมีวัดโมลีมีวัดอาวุธเท่าที่กูนึกได้นะ แล้วก็ที่ไหนอีกที่ศาลค่ะที่ศาลในเวลาราชการเวลาทำการศาลค่ะกูคงไม่ไปโซเดมาคอมเป็นผัวเป็นเมียกันในศาลนะคะ ข้อต่อมานะคะเวลากูโทรศัพท์คุยกับพี่เปียกนะคะ เมียเขาก็อยู่ค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่จะคุยกันเป็นเรื่องชู้สาวเลยค่ะ นอกจากนี้รถกูเป็นรถไฟฟ้าค่ะ มีการบันทึกหมดว่ากูไปไหนค่ะมึงมาตรวจได้เลยค่ะ นะคะหรือตรวจโทรศัพท์เนี่ยค่ะชัดเจนที่สุดแต่ก่อนที่มึงจะขอตรวจนะคะมึงเอาเงินล้านหนึ่งไปวางไว้ที่ผัวกูเป็นค่าปลอบใจผัวกูด้วย นะและก็ถ้าหากว่าตรวจแล้วเนี่ยนะคะพบว่ามีที่กูไปอยู่กับพี่เปียกเนี่ยนะคะในที่ลับหูในที่ลับตากูเป็นผู้หญิงนะกูเป็นแค่ชาวบ้านนะกูยังไม่ทำเลย ถ้ามีว่ากูไปอยู่ในที่ลับหูลับตาคนหรือนอกเหนือจากที่กูพูดคือ1ที่มูลนิธิกองทัพธรรม2ที่วัดกับ3ที่ศาลมี3ที่ที่กูเจอกัน และเป็นเวลากลางวันทั้งหมด ถ้าหากมีนอกเหนือจากนี้มึงกระทืบหน้ากูแล้วก็ถ่ายคลิปออกสื่อค่ะแต่ถ้าไม่มีนะคะกูขอล้านหนึ่งค่ะ กูขอล้านหนึ่ง ใครต้องการพิสูจน์มาค่ะกูนัดคนจริงค่ะกูนัดคนจริงค่ะ คนจริงพิสูจน์จริงพูดจริงและทำจริงค่ะขอให้มึงมีอย่างเดียวคือความกล้า ถ้ามึงมีความกล้ามึงมาพิสูจน์กับกูได้เลยค่ะของมันพิสูจน์กันได้ค่ะด้วย base station โทรศัพท์และกูทำมาแล้วด้วยค่ะจะเล่าให้ฟัง มีคดีหนึ่งนะคะมีคดีนึงกูไม่เคยโจมตีพระค่ะกูโจมตีแต่พระคึกฤทธิ์ค่ะ กูโจมตีแต่พระคึกฤทธิ์ค่ะ พระอื่นกูไม่เคยโจมตีเพราะฉะนั้นมึงอย่ามาพูดว่ากูโจมตีพระค่ะ ทุเรศทุลังที่สุด มันมีคดีอยู่คดีหนึ่งเป็นคดีที่วัดนาป่าพงเล่นงานครูนะคะคนที่เล่นงานครูคือพระโตโต้ พูดเลยพูดได้เพราะคุณนัทมีส่วนได้เสีย ใครรู้จักโตโต้ มาฟังโตโต้นะคะไปแจ้งความครู ที่นครพนม โตโต้ไปแจ้งความครูที่นครพนม กล่าวหาว่าครูนัทว่าเขาเป็นตุ๊ด ด้วยคำว่าโตตุ๊ดโต้ และเขาบอกว่าเนี่ยเป็นคำหมิ่นประมาทเขา เหตุที่เขาไปแจ้งความเนี่ยนะคะมันเกิดจากที่เขาไปใช้คำสืบค้นเพื่อนๆคะเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมเห็นแว่นตรงนี้ไหมเห็นตัวแว่นตรงนี้ไหมสมมุติว่าเอามาที่ Facebook ครูนัทนะคะจะสอนให้เลยค่ะ เขาไปใช้คำสืบค้นค่ะไปพิมพ์ที่ค้นหานะคะแล้วพิมพ์สมมุติพิมพ์คำว่าโตตุ๊ดโต้เขารู้นี่คำนี้ครูนัทพูดคำนี้อ้าว มันจะขึ้นมาเลยค่ะอันไหนที่มีคำนี้นะคะเอาอย่างเช่นโตตุ๊ดโต้นี่ไม่มีแล้วเอาคำว่า happy นะคะเอาคำว่า happy ครูนัทพูดคำว่า happy ที่ครูนัทพูดคำว่า happy ที่หรือที่เกี่ยวข้องกับคำว่า happy จะขึ้นมาหมดเลยค่ะอะไรที่เป็น happy ขึ้นหมดเลยค่ะ นะคะ happy ขึ้นหมดเลยค่ะ มีอะไรที่เกี่ยวกับ happy ขึ้นหมดเลยค่ะ คลิปเขา happy ขึ้นหมดเลยค่ะ นี่ค่ะน้อง happy ค่ะขึ้นหมดเลยค่ะเห็นไหมคะ แล้วเวลาสืบค้นนะคะมันจะมีไฮไลท์ ที่ตัวหนังสือนะคะที่ตัวหนังสือเพราะฉะนั้นการที่เขาไปฟ้องครูนัทมันเกิดจากการที่เขาสืบค้นไม่ใช่เขาพบเองโดยธรรมชาติพอครูนัทเห็นตัวไฮไลท์ครูนัทรู้ทันทีเลยว่าอ้าวมึงสืบค้นคำนี้มาฟ้อง นะคะครูนัทก็เลยบอกกับตำรวจเขาบอกว่าเขาไปพบที่ นครพนมครูนัทบอกตำรวจว่าครูนัทไม่เชื่อว่าพบที่นครพนมเพราะฉะนั้นในเมื่อหลักฐานมันปรากฏชัดว่าเกิดจากการสืบค้นและคดีนี้เกี่ยวข้องด้วยเขตอำนาจสอบสวนสภ.เมืองนครพนมไม่มีอำนาจสอบสวนนอกจากนี้คดีนี้ขาดอายุความ เนื่องจากคำพูดนี้มันเป็นคำพูดที่นานมาแล้วแล้วครูนัทก็เอานักวิชาการอะไรเข้าไปหมดเลยว่าคำว่าโตตุ๊โตไม่ได้มีความหมายเป็นการหมิ่นประมาท นะนี่คือสิ่งที่ทำกับครูนัทนะครูนัทบอกว่าครูนัทไม่เชื่อเพราะฉะนั้นตำรวจจะแจ้งข้อหาครูนัทมึงไปเอา base station มาก่อนว่าไอ้คนที่มันพบเนี่ยมันพบที่นครพนมจริง ถ้าไม่จริงกูจะล่อมึงแจ้งความเท็จ กูจะล่อมึงทั้งผู้รับมอบอำนาจทั้งพยานและทั้งคนแจ้งด้วยคนที่อ้างว่าเป็นผู้เสียหายคือพระโตโต้กูเอาด้วยกูล่อมึงแจ้งความเท็จมึงไปแจ้งความกูถึงนครพนม ปรากฏว่าเวลาผ่านไปบัดนี้ ไม่มี base station มา ครูนัทถามตำรวจว่าไงได้ยังสารวัตรได้ base station ให้พี่ยัง ยังตามไม่ได้ครับโทรไปกี่ครั้งยังตามไม่ได้ นี่กี่ปีแล้วเนี่ยอีกไม่นานก็10 ปีแล้วนะเมื่อไหร่กูจะได้ base station กูรอฟ้องกลับอยู่ เมื่อไหร่กูจะได้ base station สภ.เมืองนครพนมตอบกูด้วย เมื่อไหร่กูจะได้ base station สารวัตรแจ็คตอบกูด้วย เมื่อไหร่กูได้ base station กูต้องการ base station เพราะว่าถ้ามี base station กูเชื่อว่ามึงไม่ได้ไปค้นที่นู่นและกูเชื่อว่าการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเกิดจากที่มึงสืบค้นอย่างที่กูคิด ถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะมีข้อมูลจราจรคอมพิวเตอร์บอกมาแล้วกูจะล่อมึงแจ้งความเท็จแจ้งเพื่อแกล้ง กูเอามึงแน่ กูเอาพวกมึงยับแน่ ไปถามสารวัตรแจ็คสภ.เมืองนครพนมได้หรือยัง base station ที่กูให้หาเนี่ย ป่านนี้ได้หรือยัง นะคะเพราะกูเอามึงแน่ค่ะ แล้วกูให้การไปหมดแล้วค่ะนักวิชาการให้การไปหมดแล้วค่ะว่าคำว่าโตตุโต้ไม่มีความหมายเป็นการหมิ่นประมาทไม่ได้หมายความว่ามึงเป็นบันดอกไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มึงนี่ไม่หยุดนะกูจะหยุดทำไมอ่ะ แล้วทำไมกูต้องหยุดล่ะ ฮะไอแดงทำไมกูต้องหยุดมึงไม่อยากฟังมึงก็ไสหัวออกไป มึงจะมาให้คนนู้นคนนี้เขาหยุดคืออะไรมึงเป็นใครหรอ ไม่เจียมกะลาหัวนะมึงอ่ะบอดี้ไม่เจียมกะลาหัวนะมึงอ่ะ คลิปนี้นะคะด่าล้วนๆนะคะ ไม่ต้องมาฟังนะคะ ใครอยากฟังด่าฟังนะคะ ใครอยากฟังด่าฟังนะคะมาฟังเยอะๆนะคะไอ้พวกพุทธวจนไอ้พวกขี้ข้าทั้งหลายเพราะเวลากูด่าในใจมึงเจ็บกูชอบกูมีความสุข ที่เห็นใจมึงเจ็บ